องค์ศรีอาน ลัดฟ้ามาจุติ ท่านบอก5,000 ปี รอมิไหว อันมนุษย์โง่เง่าเขาเกินไป จึงจำใจลงมาถึงก่อนกึ่งกาล เอ้าเร็วสีคานมาข้าโปรดให้ เพียงหมูเห็ดเป็ดไก่ภัตตาหาร อีกเครื่องทรงสำนักพักโอฬาร เอามาแลกกับการประทานพร ข้า จะร่ายมายากลมนต์คาถา พยากรณ์ลมฟ้าอุทาหรณ์ มหรสพสวยสดบทละคร ให้พวกเจ้าเว้าวอนมือพนม แม้ชาตินี้อดอยากจนปากแห้ง แต่จักแจ้งแห่งหวังที่สั่งสม ตายสิ้นไปได้อยู่วิมานลม กินขี้เมฆต่างขนมอมตะวัน มีคอนโดบนสวรรค์ช่วยกันซื้อ แล้วเจ้าจงร่ำลือเร่ขายฝัน ให้ไอ้พวกโง่เง่าเข้ามากัน ช่วยแบ่งปันตัวบุญ นะคุณเธอ รีบมานะไม่กี่วันฉันจะกลับ เรือดำน้ำมารับลำเบ้อเร่อ จะไปโปรดปราณบาดาลนาคต่อนะเออ ลาก่อนนะจ๊ะเธอประเทศไทย